สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธนกิจยุติรักษ์ วันนี้จะมาท่องสูตรคูณแม่10ถึงแม่11ครับ เชิญรับชมรับฟังได้นะครับ10 12เป็น120 10 11เป็น110 10 10เป็น110 9เป็น90 10 8เป็น80 10 7เป็น70 10 6เป็น60 10 5เป็น50 10 4 10 4เป็น40 10 3เป็น30 10 2เป็น20 10 10เป็น ไอ10 1เป็น1เป็น10 10 0เป็น0สูตรคูณแม่11 11 12เป็น132 11 11เป็น121 11 10เป็น110 11 9เป็น99 11 8เป็น88 11 7เป็น77 11 6เป็น66 11 5เป็น55 11 4เป็น44 11 3เป็น33 11 2เป็น22 11 1 11 11 0 0ขอบคุณครับ